มาทำความรู้จัก Caraxes มังกรที่ดุร้ายที่สุดแห่ง House of the Dragon กันครับ Caraxes หรือฉายาที่เรียกกันว่า BloodWyrm มังกรของเจ้าชายเดมอน ฟักออกมาจากไข่ในรัชสมัยของเจเฮริสที่ หนึ่ง หรือกษัตริย์เฒ่ากษัตริย์ที่ปรากฏใน Open Scene ของ House of the Dragon อี พี หนึ่ง ซึ่งผู้เลี้ยงมังกรเนี่ยถือว่ามันเป็นมังกรที่ดุร้ายที่สุดในบรรดามังกรที่อยู่ใน Dragon Pit หรือคอกมังกรนั่นเองครับ ลักษณะของตัวมังกร Caraxes นะครับ มังกรเนี่ยจะมีลำตัวขนาดใหญ่ ดูแข็งแกร่ง ดูน่าเกรงขาม ปกคลุมด้วยเกล็ดสีแดง และมีรูปร่างแตกต่างจากมังกรตัวอื่นครับ คอยาว หางเรียวยาว และมีพังผืดตรงขาเหมือนกับปีก และที่สำคัญนะครับ มันมีประสบการณ์ในการสู้รบเนี่ยในสงครามเนี่ยเยอะมากๆ และดุร้ายด้วยครับ พูดถึงเรื่องคนขี่ของเจ้า Caraxes นะครับ ซึ่งมี สอง คนด้วยกันครับ คนแรกคือเจ้าชายเอมอนไทแกเรียนแห่งดราก้อนสโตนครับ และต่อมาก็คือเจ้าชายเดมอนคนปัจจุบันนั่นแหละครับผม ที่สำคัญนะครับ เจ้าชายเดมอนเนี่ยยังเป็นนักรบที่มีประสบการณ์สูงในด้านการต่อสู้ มีความทะเยอทะยานและเจ้าเล่ห์นิสัยคล้ายๆกับเจ้ามังกรตัวนี้เลยครับ